ส่วนที่พื้นที่ของราชประสงค์ตอนนี้มีทหารเข้าไปตรวจค้นอาวุธที่บริเวณวัดปทุมวนารามราชวรวิหารค่ะรวมทั้งชุมชนด้านหลังวัดและพบอาวุธที่ในรถที่ทิ้งจอดไว้ติดตามจากคุณสถาพรพงษ์พิพัฒน์วัฒนารายงานจากสำนักงานตำรวจแห่งชาติคุณสถาพรเชิญค่ะ
ครับคุณธีรชตาครับโดยการเข้าตรวจค้นของฝ่ายทหารตำรวจเมื่อเช้านี้เป็นการเข้าตรวจค้นอาวุธและตรวจผู้ที่มีบัตรนปชนะครับซึ่งประชาชนในชุมชนหลังวัดปทุมวนารามก็ให้ความร่วมมือเป็นอย่างดีนะครับขณะที่ก่อนที่จะมีการเข้าตรวจค้นมีกาดของคุณณัฐวุฒิสายเกลือมาประสานขอร่วมสังเกตการณ์ด้วยครับ ชายที่คุยกับทหารอยู่ในภาพนี้คือกาดของนายณัฐวุฒิสายเกลือนะครับซึ่งได้รับการ ซึ่งได้รับการประสานจากเจ้าหน้าที่ว่าจะมาขอสังเกตการเข้าตรวจค้นพื้นที่ของฝ่ายทหารตำรวจที่เช้าวันนี้มีปฏิบัติการในการเข้าตรวจค้นอาวุธและผู้หลบหนีในวัดปทุมวนารามเรื่อยไปจนถึงชุมชนหลังวัดปทุมวนารามนะครับโดยมีกำลังทหารเข้าตรวจค้นตามบ้านเรือนทุกซอกซอยและบนแฟลตนะครับในชุมชนโดยมีประธานชุมชนให้ความร่วมมือในการเข้าตรวจค้นเป็นอย่างดีโดยมีการแจ้งว่านอกจากการตรวจค้นอาวุธแล้วยังมีการตรวจค้นผู้ที่มีบัตรนปช โดยแจ้งให้ประชาชนทราบนะครับว่าผู้ที่มีบัตรนปชนั้นให้เข้ามอบตัวก่อนและจะไม่มีความผิด ซึ่งทีวีไทยก็ได้พูดคุยกับประชาชนในพื้นที่ที่ต่างก็จับกลุ่มพูดคุยถึงความเดือดร้อนในช่วง สองถึงสาม วันที่ผ่านมานะครับโดยเฉพาะวันที่ สิบเก้า พฤษภาคมที่ต้องอยู่ภายในบ้านเรือนเท่านั้นอยู่และอยู่ภายใต้ความหวาดกลัวทั้งขาดอาหารและน้ำนะครับและยังมีพนักงานของห้างสรรพสินค้าเซ็นทรัลเวิลด์นั้นเข้ามาหลบขอความช่วยเหลืออยู่ในชุมชนด้วยครับ นี่คือภาพที่ทหารเข้าตรวจค้นบริเวณพื้นที่ชุมชนหลังวัดปทุมวนารามนะครับซึ่งก็ ประชาชนก็ให้ความร่วมมือนะครับ
ใช่ใช่มีป้ายคล้องมามีเซนมีเซ็นทรัลเวิลด์มีอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เนี่ยมานอนกันเปิด
เราก็ซักถามเขาเราก็บอกว่าขอดูบัตรด้วยเพราะว่าเราก็เราต้องดูแลชุมชนของเราใช่ปะคะเพราะฉะนั้นเราก็ต้องให้ความปลอดภัยกับชุมชนของเราไม่ใช่ว่าคุณเข้ามาแล้วคุณต้องปลอดปลอดอาวุธด้วยใช่ไหมคะเพราะว่าถ้าเกิดไม่ปลอดอาวุธนี้เราก็เสี่ยงในการ
เนี่ยอยู่กลางสนาม
วันนี้คือวันที่สิบเก้า
ที่จะ ถูกต้องค่ะ
สิบเก้า
ใช่
เข้ามาทางเซ็นทรัลเวิลด์ทะลุทางนี้ออก
ได้หลายด้านเลยค่ะใช่
เข้าทางนี้วิ่งเข้าแล้วมีต่างชาติด้วย
ใช่ ตรงนี้ซึ่งถ้าเกิดใครไม่เข้ามานี่จะไม่รู้เลยว่ามีหนทางที่จะไปได้หลายด้านไง
ตรงนี้มี
ถึงแม้จะมีทางเข้าออกได้หลายด้านแต่ประชาชนก็ไม่กล้าไปส่วนนี้คือภาพที่ เจ้าหน้าที่ฝ่ายทหารได้มีการเข้าตรวจค้นรถที่จอดอยู่ในวัดปทุมวนารามนะครับซึ่งก็ต้องใช้วิธีการเช่นนี้ในการเข้าตรวจค้นรถเนื่องจากเกรงว่าจะมีวัตถุระเบิดอยู่ภายในรถนะครับหลังจากที่ในการตรวจค้นรถบางคันนั้นพบระเบิดแบบชนิดทำเองอยู่ในรถบางคันนะครับ ซึ่งก็มีการตรวจค้นรถทุกคันที่จอดอยู่ซึ่งเป็นรถที่ กลุ่มนปชนั้นทิ้งไว้ในที่เกิดเหตุที่บริเวณวัดปทุมวนารามนี่จะเป็นภาพของการรื้อค้น ตลอดรถที่จอดอยู่ในที่มีประมาณมากกว่าสิบคันนะครับ ซึ่งทหารก็บอกว่าบางส่วนนั้นมีการพบระเบิดด้วยแล้วก็พบบัตรนปชนะครับ และบางคันก็จะมีขวานมีชแลง มีอุปกรณ์ที่น่าจะใช้เป็นอาวุธได้หลายอย่างอย่างตรงนี้มีการพบ ลูกกระสุนปืน อยู่เป็นบางส่วนนะครับ ขณะนี้การตรวจค้นก็ยังคงดำเนินอยู่อย่างต่อเนื่องนะครับโดยมีทั้งฝ่ายทหารและฝ่ายตำรวจนั้นร่วมกันปฏิบัติหน้าที่ขณะที่ประชาชนในวัดในชุมชนหลังวัดปทุมวนารามเองนั้นก็บอกว่าช่วงนี้ก็รู้สึกผ่อนคลายลงบ้างแต่ก็ยังคงมีความเกรงกลัวอยู่ในการที่จะเดินทางออกนอกพื้นที่ชุมชนครับคุณจิรชาตาครับ
ขอบคุณคุณสถาพรค่ะ